สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ ต้องขอขอบคุณภาพจาก เอ่อ เพจเชียงใหม่ร้อยแปดด้วยนะครับ ที่ถ่ายภาพปอนมาลงนะครับ ปอนขอยืมภาพมาทำคลิปหน่อยนะครับ ก็เป็นขบวนของสงกรานต์ปีใหม่เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นภาพพิธีขบวนสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์และพระพุทธรูปสำคัญนะครับ ของเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็น เอ่อ ประเพ ประเพณีเนาะ ประเพณีสงกรานต์นะครับ ของ ของทุกๆปีที่จัดกัน แต่ปีนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังมีขบวนอยู่นะครับ เพื่อที่เปิดทางให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกันนะครับ ก็เป็นขบวนแห่พระพุทธรูปนะครับ มีการฟ้อนรำนั่นนี่โน่นนะครับ เยอะแยะกันไป เอ่อ ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวกัน แล้วก็มา เอ่อ รดน้ำพระพุทธรูปนะครับ ขบวนนี้แห่มาจากข่วงประตูเชียงใหม่นะครับ มุ่งตรงดิ่งมาที่วัดพระสิงห์วรวิหารนะครับ ก็จะนำพระพุทธสิหิงค์เข้าประจำที่วัดพระสิงห์นะครับ เนาะ เดี๋ยวถ้าไงปอนมีภาพอื่นๆสวยๆงามๆก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิป เอ่อ สงกรานต์ สองห้าหกห้า ของเมืองเชียงใหม่ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เนาะ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นต่อนะครับ สวัสดีครับ